ท่านผู้ฟังผู้ชมครับ มาดูการเสียสิ่งที่รักยิ่ง การสูญเสียที่อยู่อาศัยของเด็กตัวน้อยๆ นะครับ ไม่มีแล้ว เหลือไว้แต่ความทรงจำ บ้านหลังนี้ลูกเกิดตี้นี่เนาะ นั่นนะครับ ถิ่นเกิด ไม่มีอีกแล้วนะครับ แม่จวนลูกไปผ่อแล้วครับ จูงลูกไป จูงหลานไปนะครับ ผ่อเนอะ ไฟไหม้นะครับ ไม่ทราบสาเหตุ แต่สันนิษฐานว่า แม่หันหน้าตังนี้แม่ เป็นแม่อุ๊ยนะครับ เป็นแม่อุ๊ย เป็นยาย เด็กชั้น ป.2 นะครับ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ไม่มีแล้ว เสื้อผ้าไม่เหลือสักผืน เหลือไว้ตั๋วตี้แต่งเนี่ยเนาะ ก็ขอเมตตากรุณานะครับ พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมรายการบ่านวยกั๊ก จะช่วยสนับสนุน เชิญนะครับ 5 บาท 10 บาท แล้วแต่กำลังศรัทธา คุณแม่ครับ หันหน้ามาทางนี้เนี่ยจะย้อนแสงนะครับ ถืออย่างนี้แหละ นะครับ ดูนะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ คุณยายเนาะ
เจ้า
ยายพร้อมนะครับ จะรอเมตตากรุณา เด็กชาย ลูกชื่อว่าหยังกะลูกครับ อะไรนะครับ
วายุการ
วายุการ
วายุการ ใจศิลป์
กู้เตื้อลูกนอนตี้ไหนครับลูก
ลูกนอนบ้านย่า
บ่าเดี่ยวตอนบ้านหลังนี้ลูกนอนตะใดลูก อ๋อ ลูกนอนตะนี้เลยเนาะ วายุการนะครับ ลูกไปค้นหาเสื้อลูกสักผืนแล้วครับ เจอไหม ลูกไปดูนะครับ ดูเสื้อผ้าของลูก เหลือไว้แต่ความทรงจำ ลูกชอบตั๋วนี้แหละลูกแหละ ลูกหันหน้าทางนี้ลูก หันหน้าเนาะลูกเนาะ ลูกชอบเสื้อตั๋วนี้ บ่เหลือแล้วครับ นะฮะ แม่ อันถ้าว่ามีผู้เมตตาจะจ้วยมาเป๋นเสื้อเป๋นผ้าได้หมดอะเนาะ
เจ้า ได้หมด
เป๋นเสื้อเป๋นผ้าอะเนาะครับ
เสื้อผ้าได้หมด
บ้านหลังนี้เป๋นบ้านเลขที่ 81
เจ้า
หมู่ที่ 15 ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา บ้านเกษตรสมบูรณ์ เด็กชาย มาตรงนี้หน่อยลูก มา ห้องนี้เป๋นห้องหยังลูก
ห้องนอน
ห้องนอนของปี้แหละ
ห้องนอนปี้สาว
อ๋อ ลูกหันหน้าทางนี้ครับลูก
หันหน้ามา
เป๋นห้องนอนของปี้สาวเนาะ แล้วบ่าเดี่ยวปี้สาวซ้ำบ่อยู่บ้านเหีย
เจ้า บ่อยู่เจ้า
อ๋อ
อยู่กรุงเทพฯ ปู้น
แต่ก็ฮู้ข่าวละ
เจ้า ฮู้แล้ว
ครับ ก็ไปเฮียนหนังสือเต๊อะเนาะ
เจ้า
ปิ๊กมาก็มีประโยชน์ครับ ก็สู้ใหม่ ลุกใหม่สู้ใหม่ แม่อุ๊ยพร้อมเสมอตี้จะเป๋นผู้ตี้ขจัดอุปสรรค
เจ้า
ขั้นต้นเนาะ
เจ้า
แล้วก็ถ้ารายก๋านบ่านวยกั๊กเสร็จเรียบร้อย จะห้ามเข้ามาตัดนี้เน่อ
เจ้า
นะครับ เพราะว่าความแข็งแรงบ่มีละ ลูกกำเดียวนี่จะไปอยู่ตังหน้าเนาะ ว่าจะรอเมตตาจากป้ออุ๊ยแม่เฒ่าปี้ป้าน้าอาในหมู่บ้านเนี่ย เปิ้นก็เอาข้าวเอาน้ำมา ตอนนี้ไฟบ่ถึงเนาะ แต่ว่าแฮมเหมือนกั๋นนะ เกือกเนาะ
แฮมหมดแล้ว บ่ได้ใส่แล้ว
อ๋อ แฮมแล้วเนาะ เจ้า ลูกรองเท้าของลูกกูได้ หยิบมาดูครับ อ๋อ ลูก รอง
สีขาว สีหยังก็
เกือกของลูกนี่บ่ได้แล้วนะครับ
มีแล้ว
บ่มีละ ใจ๊บ่ได้แล้วเนาะ กรอบหมดแล้วนะครับ ก็รายก๋านบ่านวยกั๊กเป๋นสื่อกลางเน่อครับเน่อ ใผจะจ้วยซื้อเกือกหื้อแก่ลูกแก่หลาน เล็กๆ น้อยๆ นะครับ บ่ว่าเป๋น 10 บาท 20 บาท แล้วแต่ก๋ำลังศรัทธา แล้วแต่ก๋ำลังศรัทธาของท่านนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับ ธนาคาร ธ.ก.ส. เนาะ
เจ้า
ครับ
ธ.ก.ส.
ของแม่อุ๊ย พร้อมตี้จะมาซื้อเกือก ซื้อเสื้อ ซื้อเตียว บ่มีชุดไปโรงเรียนสักชุดแล้วเนาะ
เหลือชุดเดียวก่ะ
เหลือชุดเดียว อ๋อ ก็ถือว่าเป๋นไปบ่ได้เนาะ เจ้า จะต้องซื้อหาอย่างเร่งด่วน ฐานะแม่อุ๊ยก็พอใจ๊ได้
เจ้า
แต่ก็บ่ถึงร่ำรวยนะครับ ถ้าได้เมตตาจากพ่อแม่ปี้น้อง ผู้มีความเมตตากรุณาเจิญเลยนะครับ มาผ่อมากอย บ้านนอกบ้านนานะครับ ถือว่าเป๋นสมบัติตี้แสนจะภาคภูมิใจ๋ เหลือไว้แต่รถนี่จะได้อยู่เนาะ ตี้โดนไฟนี่ก็ถือว่า อ๋อ ใจ๊ได้ บ่มีนะครับ หวบไปเลย รถดีอยู่นะครับเนาะ เสียดายสองกั๋นนะครับ ตังรายก๋านบ่านวยกั๊กขอเป๋นสื่อกลาง ขอความเมตตากรุณานะครับ แล้วแต่จะสนับสนุนนะครับเน่อ บ่ว่าเป๋นข้าว เป๋นป๋า เป๋นน้ำ วัสดุสิ่งของ เป๋นเงินทอง 10 บาท 20 บาท แล้วแต่ก๋ำลัง ผู้ตี้ดูรายก๋านนี้ขอทุกท่านจงมีอายุมั่นขวัญยืน อันตรายใดๆ อย่ามาแผ้วผลาญท่านได้เลยนะครับ เหตุก๋ารณ์วันนี้จะอยู่ในหัวใจ๋ของลูกของหลาน ป้อแม่ปี้น้องจาวบ้านเกษตรสมบูรณ์ ครับผม มาผ่อเน่อ อันนี้ก็มาขอเมตตา อบต. นะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้าน กรรมการหมู่บ้านมาตั้งโต๊ะขอบริจาค
รับบริจาคนี่
แล้วแต่เนาะ เจ้า เจ้า 5 บาท 10 บาท
2 วันละ รับบริจาคนี่
เป๋นน้ำก็ได้เนาะ
เจ้า น้ำได้
สตางค์ เป๋นจะใดเหมาะกั๋นนั่น
ครับ ฉลองพระธาตุ ฉลองพระธาตุเลย
แม่น อันนี้แม่ อดีตแม่หลวงเน่อครับเน่อ ผู้มีจิตเมตตากรุณา ก็นำอะหยังเล็กๆ น้อยๆ บ่ว่าข้าวสาร ไข่ ปลากระป๋อง น้ำมันอาหารแห้ง
ข้าวสาร
ครับ ลูกจะพูดกับพ่อกับแม่ที่อยู่ห่างไกลหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวเมตตากรุณาจะมาหาลูกนะครับ เอาละ เอาแต่ละ มาดูนะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับ ลูก ไม่มีอะไรเหลือเลยใช่ไหมลูก
ครับ
เชิญกัน ลูกจะขอความช่วยเหลือใช่ไหม ครับ ผ่านทางรายการของปู่นะครับ เชิญครับลูก ขอสนับสนุนอะไรบ้างครับ เพื่อนฝูง
ช่วยผมด้วย
ช่วยผมด้วยเนาะ อยากได้อะไรครับ
เสื้อผ้า
อยากได้เสื้อผ้าเนาะ ไม่มีนะครับ รองเท้าไม่มีแล้ว เมื่อกี้รายการให้ท่านดูนะครับ
ชุดนักเรียน
อยากได้ชุดนักเรียน
กระเป๋า
กับไม่มีสักอย่างเนาะ รถจักรยานก็หมดแล้วนะครับ ก็แม่อุ๊ย ก็ช่วงนี้เป็นกำลังใจเน่อแม่อุ๊ยเน่อ
เจ้า
เอาลูกเอาหลานไปนอนตวย
เจ้า
จ้างมัน ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน
หาใหม่
ล้มวันนี้ เดี๋ยวลุกใหม่จะต้องดีกว่าเก่านะ ลูก กราบขอบพระคุณแขกที่จะ ครับ ขอบคุณครับ งามๆ นะครับ สุขภาพจิตนะครับ สุขภาพจิต ลูกหลานอ่อนแอมากนะครับ ที่จริงเขาเป็นนักพูดนะ เป็นเด็กพูดเก่งมาก แต่วันนี้เวลานี้นะครับ ลูกเขาไม่สามารถพูดได้แล้ว ลูกอยากได้ชุดนักเรียนเนาะลูกเนาะ ลูกจะได้ภายในเร็ววันนี้นะครับ จากผู้ที่จะมีความเมตตากรุณา ขอให้ลูกจงมีร่างกายแข็งแรงนะครับ ลูกนะ อยู่กับยายนะครับ ไม่ท้อ ลูกจะต้องก้าวหน้าต่อไป อุปสรรควันนี้อยู่ในหัวใจลูกนะ ลูกจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งต่อไปนะครับผม ทางรายการบ่านวยกั๊กขอเป็นรายการสื่อกลาง ทุกท่านนะครับ ที่จะเมตตากรุณา จะร่วมบริจาคไม่ว่าเป็นข้าว ไม่ว่าเป็นอาหารแห้ง เสื้อผ้า เงินตรา ฝากทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับผม ท่าน อบต.
ครับ
เป็นหลักชัยนะครับ เป็นหลักชัย แม่หลวง ดูแลครอบครัวนี้ด้วยนะครับผม ดูแลครอบครัวนี้ด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณ